คอยที่พี่แนะนำมานะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับอันนี้มันเรียกว่ามันอาจจะเป็นคลื่น B นะครับ เดี๋ยวพี่อธิบายอีกครั้งนิดหนึ่งนะทองคำอยู่ตรงนี้ของ Bitcoin นะครับ ตรงนี้ของ Bitcoin เนี่ยนะฮะ เท่ากับทองคำที่ สามพันห้าร้อย สามสี่เก้าเก้า โอเคไหมเข้าใจไหมฮะเข้าใจภาพเทคนิคไหมฮะ
ครับ
ภาพเทคนิคคือที่เดียวกันแล้วก็ นะแล้วทองคำก็ทำแบบนี้อยู่แล้วกำลังทำอย่างนี้อยู่นะฮะ แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องพรวดลงมา แบบนี้แล้วก็ขึ้นขึ้น นึกออกไหมครับเพราะทองคำแข็งกว่า Bitcoin ตอนนี้นะทองคำกราฟของทองคำแข็งกว่า Bitcoin อ่าแต่ต้องครับ Bitcoin เป็นยังไง นะครับ วิธีดูดูง่ายๆนะครับอีกเห็นอันนี้เขียวไหมฮะ อันนี้แดงใช่ไหมฮะ ถ้าอันนี้ไม่แดงนะขึ้นต่อครับมันไม่ได้ยากเลยเลย ถึงวันศุกร์นี้ถ้ามันไม่แดงอ่ะมันขึ้นต่อ
ครับ
<laughs> เนี่ย time frame เนี่ยถ้ามันไม่แดงคือคือขึ้นต่อฮะ คือมันง่ายๆแค่นั้นเนี่ยแต่มันต้องมันก็คือทนนั้นแปลว่าอะไรแปลว่า อ่านะครับ ถ้ามันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่หลุดหนึ่งแสนสองพันเนี่ยมันก็จะขึ้นต่อไป นะครับมันจะเป็นคลื่น B หรือเป็นคลื่นสองของคลื่นห้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปนับทีหลังว่ามันเป็นคลื่นอะไรนะครับ ขึ้นถึงไหนนะครับ ถ้ามันเป็นคลื่น B มันก็จะลงทำคลื่น C มันก็จะจบแถวๆเนี้ย นึกออกไหมครับ ตรงไหนล่ะมันจะบอกว่าตอนมันหลุดหนึ่งแสนแล้วกันนั่นแหละโอเคมันก็คือทำขึ้น C นะครับ แต่ถ้ามันเป็น แต่ถ้านี้มันเป็นคลื่นห้านะครับยืดตัวนะครับเป็นคลื่นสองของคลื่นห้า นับได้นะครับเป็นคลื่นสองของคลื่นห้าเนี่ยนะครับ มันควรจะจบโซนประมาณหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน แล้วมันยังมีสาม อันนี้ก็คือถ้าอันนี้เป็นสองนี่เป็นสามก็มีสี่แล้วมีห้านะ แสดงว่ามันมีอีกสามไซเคิลที่จะขึ้นต่อไป นะครับ ในระหว่างคนเทรดมันจะมีปัญหาตลอดนะฮะ นะครับปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดนะครับ เราดูการปรับฐานเนี่ยยิ่งปรับฐานนานก็จะขึ้นนะครับอันนี้มันก็อาจจะขึ้นไปแล้วก็ซิกแซกแล้วก็ขึ้นต่อขึ้นไปแล้วก็ซิกแซกขึ้นต่อแต่ถ้ามันขึ้นเลยนะครับแล้วผ่านเส้นขาวของพี่เนี่ย เนี่ยแล้วมันผ่านขึ้นไปเลยนะแสดงว่าอันนั้นเนี่ยอีกมีเยอะไหมครับ ทยอยขายฮะจบรอบ
อืม
มันแปลแบบนั้น มันจะแปลความแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่มันไม่ควรจะเกิดใน cycle นี้ มันควรจะเกิดในอีกหนึ่ง cycle นะครับนะครับโดยโดยสรุปก็คือคำว่ากลยุทธ์สำคัญกว่าเป้าหมายก็คือแบบเนี้ยเราดูตามกลยุทธ์ว่าเราจะเล่นสั้นอ่าก็ยังเป็นถือ long มาตามที่มาตั้งแต่ เจ็ดหมื่นห้า แปดหมื่น แปดหมื่นแปดก็ยังถืออยู่นะฮะแต่ใครมาถือแถวนี้ แถวนี้ดูนะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยมันยังลงอยู่นะครับนะครับ เราอาจจะใช้นะฮะ ในการเทรดนะฮะ time frame ที่มันสั้นและเชื่อถือได้ นะครับ ในการเข้าไปนะครับ เนี่ยมันบอกว่าโซน long เนี่ยมันเกิดมานะฮะตอนเนี้ยมันเกิดแล้วมันรอ confirm ที่เนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าพันเนี่ยมันเป็นสัญญาณ long ของคนที่เล่นสั้นนะฮะเพื่อที่จะไป ไป ขึ้นไปประมาณ ห้าพันเหรียญ นะครับ ถึงไปถึงคนที่เล่นสั้นนะมันมันจะมันมันปีสัญญาณ long ขึ้นไปแล้วนะซื้อขึ้นไปแล้ว เพื่อที่จะไปปิดข้างบน